สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ วันนี้ยายไทยไทยก็ จะมาทำ ถั่วงอกพี่น้องถั่วงอกนะคะถั่วงอกที่ไว้กินเองเนาะ เพราะยายไทยไทยนะคะไม่ค่อยได้ คืออะไรอ่ะพูดยังไงดีคือ จะทำทุกอย่างที่พยายามที่จะผลิต อาหารกินเองนะคะยายก็จะมีกระทะที่เก่าแก่แล้วไม่ทิ้งเขาเนาะเห็นไหมคะที่ใช้เราทำกับข้าวไม่ได้นะคะแล้วก็มีซึ้งนะคะพี่น้องซึ้งที่เราไว้นึ่งข้าวแต่ยายอ่ะเก็บเอาไว้ทำถั่วงอกนะคะ เพราะ ตัวกระทะนะยายทิ้งไปแล้วนะคะเสร็จแล้วก็กระดาษค่ะกระดาษทิชชู่หรือกระดาษห้องครัวนะคะเราก็เอาเข้ามาหักมุมซะหน่อยนะคะ หักมุมสักอย่างละนิดนะคะ เพื่อให้มันได้ เพราะว่าเราทำกินเองเนาะ ยายตอนที่ยายป่วยอยู่บ้านยายก็ทำอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ มันยังไม่ได้นะคะพี่น้องเห็นไหมคะ เราก็ ขึ้นหน่อยทำอย่างนี้หมายถึงไม่ให้เขาหล่นไปข้างล่างนะคะพี่น้อง ไหมคะนะ เห็นเนาะโอเค ยายก็ยังทำตรงนี้เพื่อไม่ให้เขาหล่นไปข้างล่าง แล้วเวลาลากเขาออกนะคะเขาก็จะแทงไปที่ กระดาษเลยพี่น้องแล้วเราจะได้ไม่ต้อง แล้วมันจะได้ไม่ต้องลงล็อกนะคะส่วนเห็นไหมคะพี่น้องแค่นี้เองนะคะเห็นไหมเนี่ยยายแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะนี่คนเดียวนะคะคนเดียวนี่ก็พอเลยนะคะแล้วก็เอามาเข้ามาวางอย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง อย่าให้เขาซ้อนกันนะคะเกลี่ย เกลี่ยให้เขาทั่วๆคนเดียวยายไทยๆคนเดียวพี่น้องเห็นไหมคะ เริ่มหายไข้เริ่มหายป่วยก็ทำมาหากินนะคะพี่น้อง นะคะเห็นไหมคะ2-3 วันเราก็ได้กินแล้ว วันนี้เรามีกับข้าว นี่ก็เว้นระยะเขาไว้สักหน่อยน้ำก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ นะคะทีนี้เราก็เกลี่ยเขานะคะพี่น้องเกลี่ยให้มัน ให้เขาท่วมกระดาษไอ้เนี่ย ให้เขาหายใจได้นะคะ ไหมแล้วทีนี้ให้เขาอยู่ในห้องมืดหมายถึงต้องปิดฝานะพี่น้องนะอย่าให้แสงเข้า แล้วเขาจะได้รู้ว่าเขาอยู่ตอนกลางคืนนะคะ ปิดฝาค่ะอย่าให้แสงเข้าเราจะเปิดเขาตอน เช้ามืด นะคะเพื่อที่จะเอาน้ำลดเขา เวลาน้ำตอนตีสี่ตีห้าเงี้ยยายตื่นแล้วเนาะตัวยายเองอะนะคะ เราก็จะปิดอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็กระเด็นไม่ให้เขาเสร็จแล้วก็มาถึงนะคะพี่น้อง เปิดฝาหม้อปุ๊บตอนเช้าเนาะยายก็ทำอย่างนี้นะคะ ตีห้าหรือ6 โมงเช้าก็ได้อย่าให้มีแสงก็ค่อยๆเอาน้ำมาลดเขาอย่างนี้ค่ะ นะคะ กระดาษเขาก็จะอุ้มน้ำไว้นะคะเข้าไปประมาณนี้นะคะเขาก็จะโอเคเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้เขาซ้อนกันไม่งั้นเดี๋ยวรากมันจะไม่ตรงที่กระดาษ มันจะง่ายต่อการ เก็บเกี่ยวนะคะเห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะพี่น้อง แล้ววันนี้ วันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ แอบไปดูเขาช่วงตีสี่ตีห้านะคะ ไม่เกินอาทิตย์นี้ก็ได้กินแล้วไม่กี่วันก็ได้กินนะคะพี่น้องเห็นไหมคะ เสร็จแล้วยายก็ พี่น้อง ก็จะปิดฝาเขานะคะปิดฝายังไม่พอ เพื่อไม่ให้เขาอยู่ไม่ให้แสงเข้านะคะ เราจะต้องใช้ผ้า อีกอันหนึ่งคลุมค่ะ คลุม คือหลอกเขานะคะให้เขาอยู่เป็นกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ แกล้งเขานะคะ ก็จะปิดอย่างนี้นะคะ เวลาจะไปรดน้ำเราก็เอาเขาออก ก็ซ้อนๆเข้าไปนะคะยัดยัดเข้าไปนะคะประมาณนี้นะคะเราก็จะได้ถั่วงอกเอาไว้กินเองที่แบบอร่อยกรอบกั้วกรอบกรั้วนะคะพี่น้อง เอารากออกสักหน่อยผัดใส่หมูสามชั้นนะคะ มันก็จะประมาณนี้ก็ทุ่นค่าใช้จ่ายนะคะพี่น้อง ทุ่นค่าใช้จ่ายไปอีกเนาะก็โอเคนะคะพี่น้องจ๋า ก็ลองเอาไปทำดูกันเนาะ ต่างบ้านต่างเมืองยายทำเองค่ะพี่น้องอันไหนที่ทำได้ยายจะทำนะคะเพื่อยายจะได้ไว้กินเองไม่ใช่อะไรนะคะเหลือแล้วก็แบ่งปันค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ฝากพี่น้อง สับตะไคร้ใบมะกิ้งให้ยายด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะรักก็กดไม่รักก็กดนะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันค่ะขั้นตอนการที่เวลาเขางอกออกมาหลังจากนี้เราก็คอยติดตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยายก็ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนอะพี่น้องจ๋า ตามติดชีวิตยายไทยๆก็ต้องแบบนี้นะคะพี่น้องอยู่พอเพียงนะคะสวัสดีนะคะอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะกับ ถั่วงอกยายไทยๆ